แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีครับ แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
รายการของเรานะครับถ่ายทำตามมาตรการของ Universal Prevention
และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด อย่างเคร่งครัดค่ะ
ถึงเรานะครับจะไม่ได้ใส่แมสกันตอนนี้แต่หลังจบรายการเราจะรีบใส่กันทันทีครับรวมถึงทีมงานที่น่ารักเนี่ยก็สวมใส่แมสตลอดเวลาด้วยครับผม
ค่ะ และพวกเราทุกคนนะคะได้ตรวจ เอ ที เค และผลเป็นผ่านเรียบร้อยก่อนทำรายการค่ะ
ครับแต่แน่นอนครับท้ายรายการเนี่ยเราแจกชัวร์แน่นอนเพราะว่าหม้อทอดสมาร์ทโฮมนะครับรอท่านผู้ชมกันอยู่ครับ
อ่า
ถ้าใครยังไม่ได้ส่งนะครับรายชื่อนะครับส่งชื่อและเบอร์โทรมาได้ที่ แอด ไลน์ แอท แซ่บพาซ่าครับผม
ค่ะ แล้วฝนเชื่อว่าหลายๆคนต้องเป็นเหมือนกัน เวลาเราไปจังหวัดศรีสะเกษไม่รู้จะไปช็อปอะไรดี วันนี้มีคำตอบให้ไปดูกันเลยค่ะ
อืม ครับผม
ไทยแซ่บ อยากได้ผ้าไหมผ้าลายโบราณหรือผ้าย้อมสีธรรมชาติทางนี้จ้า พาไปชมไปช็อปของดีศรีสะเกษกันที่ศูนย์โอท็อปศรีสะเกษแหล่งจำหน่ายผ้าทอพื้นเมือง ผ้าทอเบญจศรีชุดผ้าไทยและเสื้อผ้าพื้นเมืองสวยๆ ไปจนถึงผลผลิตและสินค้าแปรรูปทางการเกษตร อย่างหอมแดง กระเทียม กาแฟโรบัสต้าที่จำหน่ายในราคาย่อมเยา ใครอยากเลือกชมเลือกช็อปผ้าไหมผ้าทอพื้นเมืองและสินค้าโอท็อปแบบนี้ไม่ต้องไปไกลถึงศรีสะเกษค่ะ โทรสั่งซื้อได้ที่ศูนย์โอท็อปศรีสะเกษ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด เก้า หก สาม ส่วนตอนนี้ไปชมผืนผ้าสวยๆในรายการกันเลย
วันนี้เราอยู่กับคุณชนมนัสรอดบุญธรรมค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
ท่าน ผมขอยิงคำถามหนะครับถ้านึกถึงจังถ้าพูดถึงจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย ต้องเราเราต้องนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกครับ
ทุเรียนภูเขาไฟค่ะ หอมกระเทียม ข้าวหอมมะลิ จี ไอ ค่ะและที่สำคัญนะคะคือผ้าทอพื้นเมืองย้อมสีธรรมชาติค่ะเรียกว่าผ้าเบญจศรีค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อคือ
จริงๆของที่จะให้ซื้อเนี่ยมีเยอะเลยนะคะแต่เรามาขอดูที่ผ้าทอก่อนได้ไหมคะท่านรอง
ค่ะ
เห็นว่ามีหลายสีมากเลย อันนี้มีจากสีอะไรบ้างคะ
สีนะคะคือสีลาวาค่ะ ย้อมจากดินภูเขาไฟค่ะที่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟค่ะ
อ๋อคือสี อ๋
สีลาวา
อ๋อตัวแรกใช่
อ
ค่ะตัวแรก
ไหมครับ
จะออกเป็นสีแบบน้ำตาลแบบว่า
ค่ะ น้ำตาลแดงค่ะ
อันนี้นะคะคุณผู้ชมน้ำตาลแดงสวยเชียว
ครับผม
เนาะ
อืม
อันนี้จากดินภูเขาไฟเพราะว่าศรีสะเกษเขาดังเรื่องภูเขาไฟ
ค่ะ
ครับผม
ทุเรียนก็อร่อย
อืม
ใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรคะ
แล้วถ้าเป็นสีดำที่ผมใส่อยู่เนี่ยแหละครับผม
ค่ะ เรียกว่าสีมะเกลือค่ะ
มะเกลือ
อืมมะเกลือ
ย้อมจากผลมะเกลือค่ะ
อ๋อก็
อ๋อ
จะดำขลับเงางามมากเลยค่ะ
โอ
สวยจริงๆ
สีไม่ตก้ด้วยนะคะ
คร
อื
ั
มสวยงามค่ะแล้วต่อไปล่ะคะที่อยู่ข้างๆกับสีดำ
บ
สีกุลาค่ะ
มาจาก
มาจากทุ่งกุลาค่ะ ดินทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ แหล่งปลูก
อ๋อ
อ๋อ
ข้าวหอมมะลิอันลือชื่อเลยค่ะ
โอ
โอ้โฮนอกจากปลูกข้าวหอมมะลิที่อร่อยให้เราได้กินกันแล้วเนี่ย
้ ครับ
ยังมาทำเป็นผ้าได้สวยขนาดนี้ด้วยนะคะแล้วต่อมาล่ะคะท่านรองคะ
สีลำดวนค่ะ ย้อมจากดอกลำดวนและก็เปลือกลำดวนค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดของศรีสะเกษค่ะจะให้สีเหลืองค่ะ
ครับผม
อืมนี่แค่พูดถึงคำว่าลำดวนนี่ก็นึกถึงกลิ่นถึงความหอมมาแล้วอะแต่เอามาทำเป็นสีอย่างงี้ก็โอ้โฮนวลดีเนาะ
ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
พี่บุช
และสีที่ห้านี่แหละครับ ทำมาจากสีอะไรครับ
ค่ะ
ทำมาจากอะไรครับ
ทำจากเปลือกไม้มะดันค่ะ
ไม้มะดัน
เคยได้ยินไหมคะ ไก่ย่างไม้มะดันของศรีสะเกษค่ะ
คุณเคย
ดังมาก
อ๋อ
ทานไหม
เลย
เคยค่ะก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าไม้มะดันเอามาทำย้อมผ้าแล้ว
อ๋อ
ค่ะออก
สวยขนาด
อืม
เป็นสีน้ำตาลค่ะ
นี้
ครับ และที่ผมเห็นเป็นลาย
อืม
แพตเทิร์น เป็นลายๆเนี่ย คือมันเป็นลายอะไรครับผม
ลายดั้งเดิมของศรีสะเกษคือลายลูกแก้วค่ะ
ลายลูกแก้ว
อ๋อในผ้าทุกสีจะมีลายนี้อยู่นะคะคืออันนี้เป็นตั้งแต่ตอนทอแล้ว
ใช่
ครับ
ถ้าคุณผู้
ค่ะ
ผม
ชมสังเกตเห็นนะมันจะไม่ได้เป็นแบบผ้าเรียบๆทอเรียบๆแต่จะมีลาย
มันจะมีลายนิด
ค่ะ
เรียกว่าลายลูก
หนึ่ง
ยกดอกเป็นลายลูกแก้ว
แก้ว โอ
ครับผม
ค่ะ
สวยมากเลย ดูละเอียดมากเลยครับ
้
ค่ะ
ผม
ใช่อาแล้วที่เราใส่อยู่เนี่ยค่ะท่านรองขาเห็นว่ามีแบบว่าเป็นแบบอย่างงี้เรียกว่าอะไรนะคะ
มีแซว ค่ะเรียกว่าแซวค่ะ เป็นภาษาส่วยค่ะ
แซว
แปลว่าสอยแล้วก็แปลว่าปักค่ะ
อ๋อ
ปักลายค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีมาประยุกต์นะคะ เป็นลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีค่ะ เป็นรูปตัว เอส ค่ะของคุณฝน
อ๋อ
แล้วก็ดอกไม้ดอกลำดวนค่ะ
สวยเชียว
ให้วัยรุ่นใส่ได้สวยมากเลยค่ะ
สวยจริงค่ะแล้วผ้าเนี่ยเป็นผ้าอะไรอะคะท่านรอง
ผ้าสีละวาค่ะ
ผ้าสีลาวาแ
ค่ะ
สีสวยมาก
ต่ว่าเวลาใส่อะจะรู้สึกว่าเออไม่ร้อน
ผ้าฝ้าย อันนี้ผ้าฝ้ายสีละวาค่ะ
ไม่ร้อนนะคะผ้าฝ้ายเนาะ
เขาช่วยระบายอากาศนิดนึงเนาะฝนเนาะว่าไหม
อื มจริงสวยงาม
ครับผม
ของคุณวุฒิก็สีมะเกลือ
ด้วย
ครับผม
ค่ะ
สีมะเกลือ
แซวเป็นลายดอกลำดวนค่ะ
ท่านครับผมนี่พอจะหล่อเป็นบ่าวศรีสะเกษได้ไหมครับ
อืม
หล่อมากเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผม
อะ ได้รับคำตอบที่ถูกใจแน่นอนแต่ว่าเห็นว่านอกจากที่เป็นผ้าแบบนี้แล้วอะค่ะเอามาตัดเป็นชุดสวยๆอย่างงี้เขาก็มีใช่ไหมคะ
<laughs>
ใช่ค่ะ มีตัดเป็นชุด มีแปรรูปเป็นกระเป๋า เป็นหมวกค่ะ
อ
อืม
เป็นืย่าม
ม โอ้โฮเยอะเลย
ก็สามารถทันสมัยใส่ในร่วมสมัยได้เลยเนาะ
แล้วราคาเป็นยังไงอะคะท่านรอง
ราคาไม่แพงค่ะอย่างหมวกนี่สามร้อยค่ะ
ถ้าเป็นผ้าฝ้าย อาเดี๋ยวให้คุณผู้
อืม
กระเป๋า
ชมดูนี่หมวก
กระเป๋าหกร้อยค่ะ
อ๋อนี่นะตอนนี้เห็นหมวกแล้วก็เป็นเสื้อผ้าอยู่ แล้วเดี๋ยวอยากให้ดูกระเป๋าที่แบบว่าอันเนี้ยใช้จากแบบว่าเศษผ้าด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
เอามาทำประโยชน์ที่แบบว่าสวยมากอยู่ข้างหน้านี้เนาะ
แล้วราคาดีมากเริ่มต้นที่หลักร้อย
ค่ะ
อ๋อเนี่ย
อืม
อืม
คุณผู้ชมเห็นไหมคะใบข้างหน้าเนี้ยท่านรองบอกว่าหกร้อยบาท
ครับผม
หกร้อยค่ะ
คุณผู้ชมอยากได้ถ่ายรูปไว้เลยแล้วเดี๋ยวโทรไปเลยโทร
สวยมากค่ะ <chuckles>
ครับผม
ไปสั่งกับเขาได้เลยสวยจริงๆเนาะ
อืม
อ่ะ และยังมีอะไรอีกบ้างคะท่านรองคะ
ผมอยากถามหน่อยว่าทำไมเนี่ยหอมกับกระเทียมที่ศรีสะเกษถึงดังมากๆเลยคือผมได้ยินมาตลอดเวลาเลยครับ
เป็นสินค้า จี ไอ ค่ะนอกจากนี้นะคะ
อืม
เรายังมีการแปรรูปมาค่ะ
อื
ครับผม
เป็นสติกเกอร์หอมแดง
ม
อา
ค่ะ
เอาไว้ทำอะไรคะ
แก้หวัดนะคะ
สติกเกอร์หอมแดงใช่ไหมครับ
แปะแมสแก้หวัดค่ะ
โอ
อืม
้
ก็จะทำให้หายใจโล่งขึ้น
ค่ะ
อืม
ถ้าใครเป็นหวัดคัดจมูกแล้วก็เราต้องใส่แมสตลอดเวลาใช่ไหม
อ
อืมค่ะ
ครับเราก็จะช่วยืได้
ม
ช่วยหอมค่ะ
หายใจ
หายใจโล่งค่ะ
ครับ
นี่
นะคะ
ผม
ประโยชน์ของเขาเนาะ
ก็มีชาหอมแดงค่ะ
ค่ะและเห็นบอกว่ากระเทียมนี่ก็เอามาแปรรูป
อืม
มีอะไรบ้างคะ
กระเทียมนะคะ กระเทียมโทนขายดีมากเลยค่ะ
อืม
อา
กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ
ครับผม
ค่ะอ๋อ
ขายดีมากนะคะ
ความจริงเอาผมเอาไปทำเป็นไข่เจียวกระเทียมโทนดองอร่อยมาก
ค่ะ อ๋อ อาแล้วเห็นบอกว่ามีกระเทียมดำด้วยใช่ไหมคะ?
อืม
ค่ะ กระเทียมดำนะคะ สินค้าตัวใหม่ค่ะ
มาเดี๋ยวฝนให้ฝนชิมนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวขอชิมต้องฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นิดหนึ่งก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัย
ท่านครับแล้วกระเทียมดำเนี่ยมีสรรพคุณยังไงบ้างครับ
ลดความดัน ลด คอเลสเตอรอลนะคะ
ครับแล้วอะไรอีกบ้างครับ
อืม
แล้วก็ทานแล้วอร่อยไหมคะ เหมือนเยลลี่ค่ะลดเบาหวาน
อืม
เป็นยังไงบ้างครับฝน
ด้วยค่ะ แล้วกลิ่นก็ไม่ฉุนด้วย
อืม
เหมือนที่ท่านรองพูดมาทุกอย่าง
ครับ
อร่อยเหมือนเยลลี่
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้แบบมีกลิ่นฉุนของ
อืม
จะหวานนิดๆเนาะผม
กระเทียมเหมือนกระเทียมสดอืม
อืม
เคยทานแล้ว
อร่อยค่ะ
อืม
กำลังดังเลยค่ะ กระเทียมดำค่ะ
มีประโยชน์ด้วยไง ชอบ
ค่ะ
ใช่แล้วเอาไปทำเมนูดัดแปลงได้หลากหลายเลยนะครับผม
ตรงนี้แหละ อืม
ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมลองสั่งไปทานดู รับรองว่าติดใจแน่นอน
ครับผม
และแอบเห็นข้างหน้าค่ะท่านรอง
กาแฟไหมครับ
อ๋อ กาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษ
โอ้โฮ
นะคะเข้ม
มาเดี๋ยวผมหยิบให้
body กำลังดีค่ะหอม
อ
อืม
ละมุนเลยืค่ะ
ครับผม
ม เห็นบอกว่าเข้มแบบหอม ใครที่เป็นคอกาแฟนี่ต้องลอง
ค่ะ อืม
ครับผม
ใช่ค่ะ
ผมชอบกาแฟเดี๋ยวผมต้องไปสั่งแล้วสามารถไปซื้อหรือว่าสั่งได้ที่ไหนบ้างครับผม
สั่งได้ที่เพจนะคะ โอท็อป Today ศรีสะเกษค่ะ
ครับ
แล้วก็ซื้อถ้าเกิดว่าไปเที่ยวศรีสะเกษนะคะ
อืม
ซื้อที่ศูนย์โอท็อปตรงข้ามศาลหลักเมืองของศรีสะเกษค่ะ
ครับผม
เปิดทุกวันเลยไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ
หรือว่าโทรไปสั่งก็ได้เนาะ
ค่ะ โทรสั่งตาม
เนาะ หน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะ
โอ้โฮดีจังเลย
ผม
ของดีเขาเยอะ สั่งซื้อกันเยอะ ๆ นะคะคุณผู้ชม
และช่วงนี้สะดวกมากๆเลยสั่งออนไลน์ได้ด้วยนะครับผม
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณท่านรองมากเลยค่
ขอบคุณท่าน
ขอบคุ
ะ
รองมากๆ
ณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ะ
เดี๋ยวช่วงต่อ
อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษค่ะ
โอ้โฮแน่นอนเลยครับผมเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะชวนทุกคนนะครับไปทำเมนูเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วกันเดี๋ยวผมจะไปแชร์เคล็ดลับว่าทำยังไงให้อร่อยเดี๋ยวก่อนอื่นไปพักกันสักครู่ครับ
อันนี้ ค่ะ
แซ่บพลาซ่าแซ่บพลาซ่า
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมากับช่วง แซ่บ from Home ครับวันนี้เราจะมาทำเมนูเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วกันครับมีขั้นตอนในการทำยังไงไปชมกันดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะนำเส้นหมี่อบแห้งไปแช่ในน้ำเปล่าเป็นเวลาสามนาทีครับ วันนี้ผมใช้สันในไก่เป็นตัวเนื้อสัตว์ผมก็จะหมักด้วยน้ำมันหอยระหว่างที่เราเตรียมของนี่แหละครับผมเคล็ดไม่ลับของผมวันนี้นะครับนั่นก็คือการใช้มันหมูนี่แหละครับเวลาทานแล้วเนี่ยก็จะได้รสชาติมากขึ้นนะครับให้กับตัวเส้นท่านผู้ชมครับทานในปริมาณที่พอเหมาะแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายครับ ผมจะใช้มันหมูแข็งนะครับมาเจียวแล้วก็ไล่น้ำมันออกใครมีน้ำมันหมูติดบ้านไว้ก็ใช้ได้เลยครับน้ำมันไก่ก็ใช้ได้เช่นกัน เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมก่อนเลยครับ จากนั้นเจียวกระเทียมให้หอมและตามด้วยสันในไก่ที่เราหมักไว้ ผัดให้เขาขึ้นสีหน่อยก็ตามด้วยเส้นหมี่แห้งที่เราแช่น้ำไว้ ผมจะตัดเส้นหมี่ให้สั้นลงครับเวลาผัดเนี่ยจะผัดง่ายขึ้นแล้วก็ทานง่ายขึ้นด้วยครับจากนั้นก็ตามด้วยผักชนิดไหนก็ได้เลยครับเป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นได้เลย พอทุกอย่างเข้าที่แล้วเราจะมาปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำมันหอยครับ อย่าลืมที่จะตัดรสด้วยน้ำตาลสักเล็กน้อย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะครับก็ตามด้วยใบคะน้าครับถ้าเราใส่ไปตั้งแต่ตอนแรกเขาจะเหี่ยวไปครับ จากนั้นเราจะขยับผักแล้วก็ตัวเส้นเนี่ยไปข้างๆจะเว้นที่ให้กับตัวไข่ไก่ครับผมจะใช้ไข่ไก่สองฟองตีให้เข้ากันใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ที่เราตีไว้ รอให้เขาเซตสักพักหนึ่งนะครับค่อยขยี้เขาครับ พอตัวไข่ไก่สุกนะครับมีสีสันเล็กน้อยก็ปิดเตาได้เลยครับแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเตรียมเสิร์ฟได้แล้วครับ ปรุงรสด้วยพริกไทยขาวนะครับเยอะๆเลยครับถ้าใครมีลูกเล็กนะครับก็เพลาๆหน่อยแล้วก็รับประทานได้แล้วครับเมนูเส้นหมี่ผัดซีอิ๊ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมเมนูเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วเห็นไหมครับว่าทำง่ายมากๆเลยและอย่าลืมไปลองใช้เคล็ดลับนี้กันดูนะครับเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับผม
โอ้โฮ พี่บูชมันทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ มีเคล็ดลับดีๆตลอดเลยเนาะ
ใช่เลยครับเดี๋ยวรอชมนะครับท่านผู้ชมว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะทำเมนูอะไร
ได้เลยค่ะรอชมแต่ว่าตรงนี้เลยช่วยกันแซบค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่บูชลองทายซิว่าอันเนี้ยคือเค้กอะไร
ครับ อ่า เดี๋ยวก่อนอันนี้คือผลไม้จริงหรือปลอมครับผมมองไม่ออกแล้วนะ
โอ้อันเนี้ยทำมาจากลูกชุบจ้าผลไม้เนี่ยแต่เป็นลูกชุบที่แบบว่าอุ้ยอลังการงานสร้าง
อ๋อลูกชุบ คืออลังการจนเขาลงมานั่งข้างล่างแล้วคุณเห็นไหมอืม
จริงแล้วตรงเห็นไหมคะน้องหมาก็น่ารักเพราะว่าอันนี้เขาบอกว่าเป็นขนมที่แบบใส่ศิลปะเข้าไปแล้วเป็นศิลปะที่ทานได้
ครับ ครับผม
ร้านแม่เป้ขนมไทยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมหลายเมนูมากเขาทำแบบสวยจริงๆ
ครับ อืม
สวยมากยกตัวอย่าง อย่างเช่นที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ อันนี้ อันนี้เป็นคัพเค้กดอกไม้
โอ้โฮ
อันนี้ก็แบบว่าเหมือนดอกไม้จริงๆ สวยงาม
ครับ
แล้วราคาก็ไม่แพง
ราคายังไงบ้างครับ
คุณผู้ชมสามารถซื้อไปฝากก็ได้ หรือว่าซื้อเป็นของขวัญก็ได้นะคะ
อืม ครับผม
อย่างเช่นอาลัวดอกไม้ หนึ่งกล่องเนี่ย ถ้าเกิดว่ามี สิบ ดอกนะ เขาก็จะราคา
ครับ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้น
อา
แต่เดี๋ยวมีอีกอันหนึ่งคุณผู้ชม อันนี้เห็นไหมคะ ที่เป็นคัพขนมชั้นอาลัว ข้างบนเป็นอาลัว ข้างล่างเนี่ยเป็นคัพหม้อแกงเผือก
ฮะ
เก้า เก้าคัพเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเอง
อันนี้คือผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ หม้อแกงกับอาลัวมาเจอกัน
ใช่
แล้วออกมาลงตัวมาก
แล้วมันสวยเนาะ สวยมาก
ครับผม
ส่วนอันที่เห็นไปตอนแรกคืออันนี้เลยนะคะ ที่เป็นเค้กวุ้นกะทิ
ครับ
แล้วก็มีแบบลูกชุบอยู่ด้านบนตรงเนี้ย ใหญ่เบิ้มขนาดเนี้ย สองปอนด์สองพันเก้าร้อย
ครับ
เผื่อเป็นไอเดียว่าคุณผู้ชมแบบจะมีแบบงานวันเกิด
ใช่เหมือนที่ฝนพูดเลย นอกจาก นอกจากวันเกิดแล้วเนี่ย งานจัดเลี้ยงสังสรรค์ก็แบบว่ามาวางบนโต๊ะเนี่ย
ได
โอ้โฮ ทุกคนว้าวแน่นอนครับ
สวยเลย เนาะ รวมถึงอันนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นข้าวต้มมัดเนี่ย อันนี้ก็สวยมาก
ครับ
เป็นข้าวต้มมัดที่แบบว่าแต่งหน้าด้วยอาลัว แต่ไส้ข้างในเป็นข้าวต้มมัดจริงๆอ่ะ
ฮะ
อร่อยด้วยแล้วก็สวยด้วยนะคะ แต่ว่าสำคัญคือสั่งล่วงหน้าหน่อย เพราะว่า
ครับ
ออเดอร์เขาแน่น และถ้าเกิดว่าใครอยากมีอาชีพเขาสอนด้วยค่ะ
ครับ
ติดต่อไปได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ นะคะบอกว่าจากรายการแซ่บพาซ่าเนี่ยลด
อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับคอร์สเรียน แล้วก็ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเมนูขนมทุกเมนูเลยค่ะ
โอ้โฮ ต้องไปลองสั่งกันนะครับ ครบครันมาก
ใช่แล้วอ่ะส่วนวันนี้เราต้องไปแจกต่อจ้า
ๆ ครับ เดี๋ยวเรามาแจกของกันดีกว่าครับฝน
ค่ะแจกเลย
มาดูดีกว่าวันนี้ใครจะมาเป็นผู้โชคดีนะครับ
ค่ะ
ผมขอล้วงลึกๆหน่อย อุ๊ย วันนี้ของคือฟูขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมมา
เริ่มเยอะแล้ว ใช่ใช่ใช่ มาแล้ว
โอเค
วันนี้ผู้โชคดีคือคุณ จารวีเจริญวงศ์ค่ะเดี๋ยวโทรไปหา
ครับ เดี๋ยวรบกวนฝนนะครับผม
ค่ะ
ถ้าใครนะครับยังไม่ได้ส่งนะ ต้องรีบส่งมาแล้ว เพราะเราเป็นเคลียร์เดือนต่อเดือนนะครับฝน ส่งมาได้ที่ ไลน์ แอด แซ่บพาซ่านะครับ ที่แล้วก็แค่ส่งแค่เบอร์โทรแล้วก็ชื่อของเราแค่นั้นเอง
อืม
ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรนะครับผม
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเวลาเราโทรไปหาเนี่ยต้องรับสายด้วยนะคะ จะได้ได้รางวัลกันแบบง่ายๆเลย
ครับผม
วันนี้คุณจารวีรอนิดนึงนะคะ อยากได้ไหม ใครๆก็อยากได้เนาะ
ใครๆก็อยากได้เพราะว่ามันสะดวกมากเลย หม้อทอดสมาร์ทโฮม เอาไปทำเมนูอะไรก็อร่อยอุ่นอาหารก็เลิศครับ
อืม รับสาย สวัสดีค่ะ คุณจารวี โทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
รายการแซ่บพาซ่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่จารวีอยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพส่งชื่อมาในแซ่บพาซ่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณฝน
ถ้าใช่แบบนี้พี่จารวีรับไปเลยค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
้
โอ้โฮ เสียงถูกใจมาก
ผมอยาก
โอ้ยผมติดตามรายการตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะคุณฝน
โอ้ น่ารักมาก
อืม สวัสดีครับ นี่ผมบุชนะครับเคยไปเที่ยวศรีสะเกษไหมครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ โอ้ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยต้องไปแล้วล่ะพี่จารวี
<laughs>
ของดีเขาเยอะมากเลย วันนี้เขามาออกรายการ เดี๋ยวยังไงมีโอกาสลองไปเที่ยวนะ
ค่ะน่ารักมากเลย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะน่ารักทั้งสองท่านเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ที่
สวัสั
บ
ติดตามอยู่ติดตามอยู่น้องชายก็น่ารัก
ดีค่ะ โอ้
ขอบคุณ
ขอบคุณมากเลย
ชอบชอบค่ะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีนะคะ
ครับ ครับหลัง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม หลังจบรายการเรานะครับ อย่าลืมชมละครพยากรณ์ซ่อนรักและละครเย็นนะครับ บัลลังก์ดอกไม้
ค่ะ และตอนค่ำนะคะ บุพเพร้อยร้าย โอ้ พลาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเหลือ สาม ตอนสุดท้ายแล้ว เข้มข้นจริงๆค่ะ ส่วนวันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่า สวัสดีครับ
แซ่บพลาซ่า